อ้าวเหรอ
ทีแรกนะผมกะเลย
ไม่บอกนะไม่ได้
เอ้าที่จริงอะผมกะจะเป็นขวัญใจผู้เกษียณฝ่ายชายซะเอง นี่ผมแต่งมาเต็มที่เลยเนี่ย
ต้องฝ่ายชายเหรอ
ใช่ครับ เอา เอาละเริ่มเริ่มละเริ่มละ นะ
อ่า วันนี้ก็ แขกของเรานะคะก็มาจากทั้งทางเขตแล้วก็สำนักงานบริการลูกค้าต่างๆอ้าวขอเสียงจากใครมาจากเขตขอเสียงจากชาวเขตหน่อยเร็ว
ใช่ครับ ใช่ รู้สึกยังไม่สะใจ
เขาเขาหกสิบแล้วหรือเปล่า
อะไรนะฮะ ใครต่ำกว่าสามสิบครับ
ขอเสียงหน่อย สี่สิบอัพขอเสียงหน่อย
โอ้
รายการเรานี่
ครับถูกต้อง
Freshie มันผิดธีมแล้วล่ะมันไม่ใช่ sixty มันต้องแบบ Freshie Night Boys and Girls หรือเปล่า
งั้นงั้นแสดงว่าเราเราก็กลมกลืนไปกับเขาเราเพิ่งสิบแปดเองอะ นะครับ เรารุ่นเดียวกันมาวันนี้
วันนี้ไม่วันนี้ ไม่มีลุงไม่มีป้านะคะเราย้อนย้อนวันวาน
ใช่ย้อนยุคแล้วอันนี้คือย้อนยุคแล้ว
มีแค่พี่กับน้องนะอันไหนใครเคยเป็นลุงเป็นป้าวันนี้เป็นโอกาสดีของท่านแล้ว
ใช่ใช่ เก็บไว้ที่บ้านครับ
วันนี้จะได้เป็นโอป้าโอป้า
มีแต่พี่กับน้อง อะไรนะ
โอป้า
โอป้า
แบบโอป้าแบบเกาหลีนะ
นะ นะครับก็ นะครับวันนี้นะครับไม่ใช่วันที่ดราม่าเนาะแต่ว่า เป็นวันที่เรารู้สึกแบบ ยังไงดีครับต้องสร้างต้องสร้างความทรงจำให้ดีๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับไม่ใช่ว่าเอ๊ะ มันเป็นวันสุดท้ายหรือเปล่านะมันก็ไม่ใช่
ถ้าถ้ามีน้ำตาก็ต้องเป็นน้ำตาแห่งความซาบซึ้ง
ใช่ครับ ใช่ครับเป็นความทรงจำที่จดจำไปเลยนะครับเราจะ ขาดไปไม่ได้เลยนะครับสำหรับพระเอกของค่ำคืนนี้ใช่ไหมครับพี่ครับ ก็งั้นเราเชิญเลยดีไหม
ดีค่ะอยากอยากเห็นพระเอก
ดีไหมครับ
ของเราในวันนี้แล้ว
ใช่ครับ อย่างนั้นเราเตรียมพบกับ
ซุปตาของค่ำคืนนี้ค่ะ
ก่อนอื่นนะครับผมขอเรียนเชิญนะครับผู้บังคับบัญชาของ ซุปตาของเราก่อนเลยแล้วกันนะครับเรียนเชิญคุณธีรชัยด่านวณิชวงศ์ครับผู้จัดการสำนักงานบริการลูกค้ากฟผเชียงใหม่ครับผม
เดินมาด้านหลังแบบพรมแดงเลยนะคะ
โอ้โห นะครับ
แล้วก็ท่าน
ต่อไป
ค่ะ
คุณเพิ่มศักดิ์จีนตันจากสภ.เชียงใหม่ครับ
แล้วก็ตามมาด้วยนะคะสภ.ลำปางนำโดยท่านณรงค์ศักดิ์ชัยศรีค่ะ แล้วก็พี่ประเวศตาคำและพี่จรัญศรีวิไลจากสภ.ลำปางค่ะ
แต่จริงๆยังมีคุณยุทธอารีนะครับจากสภ.เชียงใหม่แต่วันนี้น่าเสียดายครับผม
ท่านติดภารกิจค่ะ
ท่านติดภารกิจนะครับแล้วก็ ยังมีพี่ๆที่เกษียณอายุก่อนราชการนะครับ ก็คือพี่ไก่พีรพัฒน์บำรุงศรีนะครับจากสังกัดสภ.พะเยาซึ่งได้ข่าวมาว่า
พี่ไก่ไม่สบายเนาะ
ครับผมก็เราอยู่ตรงนี้ก็ขอส่งกำลังใจ
ค่ะก็ ส่งกำลังใจ
นะครับขอให้พี่ไก่มีสุขภาพแข็งแรงแล้วกันนะครับ
healthy healthy นะคะ
นะฮะ
โอเคตอนนี้พระเอกของเรา ทั้งสามท่านนะคะแล้วก็หสคสองท่านก็มาอยู่บนหน้าวังเปลี่ยนจากโกหลังวังมาเป็นหน้าวังแล้ว
ใช่มาเป็นหน้าวังนะครับ
หน้าหน้าวังแล้วซึ่ง อ่ะขอขอเสียงกรี๊ดให้ซุปตาของเราบนเวทีดังๆเลยค่ะ เหมือนเหมือนจะหาเสียง
ครั้งครั้งหน้าใช่ไหมครับ ครั้งหน้าลงสสโอ้ไม่ใช่
ตอน
นะครับ
ตอนนี้ก็